สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องคัปปนปี้กับพี่คัปปนนะคะ วันนี้พี่จะพามาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Blox fruits นะทุกคน วันนี้พี่จะมาฟาร์มหมัดขาดำนะทุกคน ขาดำ V2 นะทุกคนพี่กำลังจะไปทำหมัดก๊อตนะทุกคน เอ้ยใจเย็นใจเย็นโอเคทุกคนวิธีการทำก็ไม่ยากไม่ง่ายเลยนะทุกคน ก็ พี่อาจจะไม่ได้ใช้ผลพระ แต่พี่จะใช้เป็นสูตรล่องหนของผลคิสเนะนะทุกคน คือมันตีไกลนิดนึงนะทุกคน แล้วก็ฟาร์มเลย เฮ้ย มีตรงนี้ด้วยทุกคน ทุกคนเห็นได้เลยว่า พี่เวล390นะทุกคน เอ้ย ม้า390ปึ๊บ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  skill สุดท้ายมันจะเป็นการเปิดขาได้ฝาเปิดไฟนะทุกคน ทุกคนขาดอีก9ขาดอีก9ตีดีกว่า ตีตรงนี้ก็จะเป็น8ขาดอีก8ทุกคนขาดอีก8ไปยืนอะไรตรงนั้น เห็นไหมมอนมันกระโดดขึ้นตามมาได้ ตาย เปิดไฟได้ เฮ้ยเฮ้ยเกือบตายเกือบตายทุกคน นี่ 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 ขาดอีก7ทุกคนขาดอีก7 เฮ้ย ทุกคนดูหางพี่สะบัด ไอ้ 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 ไอ้จะตายจะตาย ปึ๊บ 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 ขาดอีก 6 มานะทุกคนอีก6มา อีก5มาทุกคน อุ้ยเกือบตายทุกคน อุ้ยจะตาย ตายจริง ขาดอีก5เท่านั้น ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ทำแล้วบักล่องหนทำยาก เออตีเข้าแล้ว เออ ไม่โดนเลยอ่ะ ไม่โดนมันเอ้ยโดนอยู่โดนอยู่ ไม่โดนไม่โดน อีก4ม้าทุกคนอีก4ม้าเท่านั้น ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ยทุกคนพี่เกือบตาย อีก3ม้าทุกคนอีก3ม้าเท่านั้น คือพี่ค่ะหมัดเดียวที่อยู่ในเกมนี้ก็คือหมัดก๊อตนะทุกคน เออจะตายจะตายจะตาย ขอถอ เวลาเราจะตายต้องเปิดเผา จะตาย เฮ้ยจะตาย อีกสองมัดเท่านั้น มาเอาใหม่ อีกแค่มัดเดียวเท่านั้นทุกคนอีกแค่มัดเดียวเท่านั้น กระเด็นไปไหนไกล โหตายเลยอะตัวหนึ่ง เป็นไปแล้วทุกคน เฮ้ยเดียวเท่านั้น เหมือนเขาให้ช่วยที แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าจะช่วยตีนะทุกคน ไม่เป็นไร แค่นิดเดียวเท่านั้นไม่ต้องมีใครไปช่วยตีก็ได้ เฮ้ย ปึ๊บนี่กระโดดพุ่งไปไกลเลยทุกคน เอามันตี ตาย ค่าหัวเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห2.3 ล้าน โอ้ยทุกคนทุกคน มาสเตอรี่ที่ 400 แล้ว รีวิว skill โอ้โห กระโดดพุ่งไปในไกล skill ที่สองปื๊บอุ้ยติดไฟ ติดไฟทุกคน skill ที่สาม ปล่อยลอยไฟ นี่แน่ ไปไหนละ ไปไหนละทุกคน เนี่ย อยู่นี่เหรอ นี่ไง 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 อะไรเนี่ย ครั้งสุดท้ายแต่โอเคทุกคนตอนนี้พี่ก็เก็บมาร์ทครบ400แล้วนะทุกคน แล้วพี่ก็ฟาร์มมาร์ทมาทุกหมัดครบ400แล้วนะทุกคน โอเค เดี๋ยวพี่จะไปที่เกาะกลางเลยแล้วกันนะทุกคน โอเค โอเคทุกคนนี่นะ เดี๋ยวจะให้ดูทุกคนมัน400มาร์ทจริงๆ นี่400มาร์ท แล้วก็ หมัดอันนี้400มาร์ทนะทุกคน อันนี้ก็ต้องฟาร์มประมาณ300หรือ400มาร์ทแต่อันนี้มันตันแล้วนะ มาดูกันว่าซาบิอันนี้คือมันเท่าไหร่แล้ว อุ้ย ได้ทุกคน อันนี้มันซาบิอันนี้ดีกว่าทุกคน ซาบิ V1 เราต้องฟาร์มอันนี้ด้วยนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่ไปดูก่อนว่า พี่สามารถทำได้หรือยัง เดี๋ยวพี่มีแค่2หางทุกคน เดี๋ยวทุกคน มาดูกันว่าจะสุ่มผลได้ไหม ปึ๊บ อ่ะสุ่มผลเสร็จปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ผล หิมะ หิมะ เดี๋ยวจะให้ดูทุกคน มันก็ดีอยู่นะ นี่บริษัท วิทุกคน ที่จากที่พี่เคยเห็นได้คือราคา2.4 ล้านนะทุกคนอุ้ยโหสุ่มได้ผลน้ำ ไม่ใช่น้ำแข็ง สุ่มได้ ผลบริษัททุกคนโอ้ my god ผลนี้ก็มีคนให้ละผลนี้เป็นมีคนให้นะทุกคนส่วนผลสุ่มได้ <laughs> โอ้คนดีใจ <laughs> เดี๋ยวไป <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเก็บเกรดก่อน โอเคทุกคน แต่ว่าวัตถุดิบพี่มันไม่พอ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะว่าตรงไหนคือที่ทำหมัดก๊อตนะ คือพี่ไปดูมาละ มันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะทุกคน ตรงนี้เลย ใครที่ไม่รู้จุด ก็มาตรงนี้เลยนะทุกคน มาตรง quest เวล 1925 ทุกคน 2925 แล้วก็มาต้นไม้ต้นนี้นะทุกคน ต้นไม้ต้นนี้ มันจะมีทางเข้านะทุกคน ทางเข้าตรงนี้ แล้วก็ลงไปในรากต้นไม้ เราก็จะเจอกับคนหมัดก่อนนะ เนี่ยทุกคนดูเลย คือฟาร์มาสหมัดครบแล้ว เขาก็จะบอกว่าให้นำ 20 หางปลา แล้วก็ก้อนแมกมา 20 แล้วก็ dragon scale นะทุกคน และ mystic droplet mystic droplet 20 20 แล้วก็ 10 โอเคทุกคน พี่ต้องไปหาสองอันนี้ 10 ใช้อันนี้ 10 อันนะทุกคน แล้วก็ใช้ไอ้ก้อนนี้ 10 อัน แล้วก็ใช้หางปลา โอ้โห หางปลามีแค่หนึ่ง ใช้ 20 อัน แล้วก็อะไรนะทุกคน เดี๋ยวพี่ดูใหม่ก่อน อ๋อ ก้อนแมกมาทุกคน ก้อนแมกมาอีก 20 อันนะทุกคน พี่มีแค่ 10